ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Reviewมีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง พระขุนแผนกรุวัดบ้านกร่าง จังหวัดสุพรรณบุรี พระขุนแผนกรุวัดบ้านกร่างเป็นพระกุที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของจังหวัดสุพรรณบุรี นับเป็นพระกุโบราณที่มีอายุการสร้าง มาหลายร้อยปี มีความงดงามทางพุทธศิลปะ และทรงพุทธคุณเป็นเลิศ จัดเป็นพระยอดนิยมชั้นแนวหน้า ของวงการเลยทีเดียว ในการสร้างพระขุนแผนนั้น เมื่อพิจารณาจากพุทธศิลปะแล้วบ่งบอกว่าเป็นพระในสมัยอยุธยาตอนกลาง และมีศิลปะที่อ่อนช้อยงดงาม เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ซึ่งโบราณอาจารย์และผู้ทรงคุณวุฒิได้ตั้งข้อสันนิษฐานไว้2ประการ ดังนี้คือ ประการแรก คือพระขุนแผนกรุวัดบ้านกร่างนี้น่าจะเป็นพระพิมพ์ที่สร้างในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อครั้งเดินทัพมาที่เมืองสุพรรณ เพื่อสู้รบกับกองทัพพม่า ซึ่งมีพระมหาอุปราชเป็นแม่ทัพใหญ่ จึงทรงสร้างพระเครื่องไว้ที่วัดบ้านกลาง เพื่อให้ทหารที่ออกรบนำติดตัวไปไว้ เพื่อให้แคล้วคลาดและปลอดภัยในการทำศึกสงคราม เมื่อการสงครามเสร็จสิ้นลงเหล่าทหารจึงนำพระทั้งหมดมารวมไว้ที่วัดบ้านกลางดังเดิม แล้วสร้าง พระเจดีย์บรรจุไว้ เนื่องด้วยในสมัยนั้น ถือเป็นคติของคนโบราณว่า พระต้องอยู่ที่วัด ข้อสันนิษฐานประการที่สองก็คือ เนื่องจากมีพระขุนแผนกรุวัดบ้านกร่างพิมพ์หนึ่งซึ่งมีพิมพ์ทรงเดียวกับพระขุนแผนเคลือบ วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันเป็นที่ทราบกันแน่นอนว่าสร้างโดยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แต่จะผิดกันก็ตรงความประณีต และเนื้อมวลสาร โดยกุวัดบ้านกลางจะมีความประณีต จะด้อยกว่า ซึ่งอาจสืบเนื่องมาจากเป็นการสร้างในช่วงที่ทำศึกสงครามจึงต้องมีการรีบทำการสร้าง ทำให้วัสดุในการทำและความประณีต หยาบกว่าก็เป็นได้ และถ้าเป็นเช่นนั้น พระขุนแผนกรุวัดบ้านกร่างจะต้องสร้างขึ้นก่อนพระขุนแผนเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลอย่างแน่นอน รวมทั้งพระพิมพ์อื่นๆที่แตกกุออกมาพร้อมๆกันอีกด้วย ในการค้นพบนั้น พระขุนแผนกุวัดบ้านกลางมีแต่กุจากพระเจดีย์หลังพระวิหารหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรม ในบริเวณวัด บ้านกลางเมื่อราวปีพ.ศ. 2447 เล่ากันว่า ตอนที่แตกกุออกมาใหม่ๆนั้นพระสงฆ์และชาวบ้าน ได้นำพระทั้งหมด มากมายหลายพิมพ์มาวางไว้ ใต้ต้นโพใหญ่ใกล้วิหาร เด็กวัดในสมัยนั้นได้นำพระ ที่วางไว้ มาเล่นล่อนแข่งกัน ที่ลำน้ำสุพรรณบุรี เป็นที่สนุกสนานเนื่องจากในสมัยนั้นพระวัดบ้านกลางยังไม่มีมูลค่าและความนิยม จนเมื่อมีการสืบค้นประวัติความเป็นมา และผู้บูชาปรากฏในพุทธคุณเป็นเลิศ จึงกลายเป็นที่นิยมแสวงหาตั้งแต่นั้นสืบมา เนื้อหามวลสารของพระขุนแผน พระส่วนใหญ่จะเป็นพระตระกูลขุนแผนพิมพ์ต่างๆ ที่มีจำนวนมากมายนับหมื่นองค์ และเป็นเนื้อเดียวกันหมดคือ เนื้อดินเผาผสมว่านและเกสรดอกไม้นานาชนิด มีทั้งชนิดเนื้อดินหยาบและเนื้อดินละเอียด ที่ดูแล้วว่าเป็นเนื้อดินละเอียดก็ยังหยาบกว่า พระเนื้อดินของกุอื่นๆแต่โดยส่วนใหญ่ จะเป็นประเภทเนื้อดินหยาบ ที่มีส่วนผสมของกรวดทรายมาก และมีโพรงอากาศสำหรับสีสันวรรณะ เป็นเหมือนพระเนื้อดินเผาทั่วๆไป มีทั้งสีแดงสีพิกุลสีเขียวและสีดำ ตามความอ่อนแก่ของความร้อนในขณะทำการเผาพระ ลักษณะ ของทรงพิมพ์ของพระขุนแผน เมื่อพระแตกกุขึ้นมาก็มีผู้แยกแบบแยกพิมพ์ต่างๆตามความแตกต่างของพุทธลักษณะ ซึ่งมีจำนวนมากกว่า30พิมพ์ขึ้นไป มีทั้งปางสมาธิ และปางมารวิชัย ที่นับว่าเป็นพระยอดนิยมอันดับต้นๆของจังหวัดก็คือ พระขุนแผน พิมพ์ห้าเหลี่ยมอกใหญ่ และพระขุนแผนพิมพ์ทรง พลใหญ่ นอกจากนี้ยังมีพระขุนแผนพิมพ์ห้าเหลี่ยมอกเล็ก พระขุนแผนพิมพ์ทรงพลเล็ก พระขุนแผนพิมพ์แขนอ่อน พระพายเดี่ยว พิมพ์หน้าเทวดา พระพายเดี่ยวพิมพ์หน้าฤาษี พระพายคู่พิมพ์อกครุฑ และพระพายคู่พิมพ์หน้ากลมเป็นต้น ซึ่งล้วนแต่มีพุทธคุณเป็นเลิศมีความงดงามและความเป็นที่นิยมในแวดวงนักสะสมพระเครื่อง เป็นยิ่งนัก ส่วนทางด้าน พุทธคุณนั้น มีพุทธคุณสูงส่งทางด้าน เมตตามหานิยม มหาเสน่ห์แคล้วคลาด และ คงกระพันชาตรีเป็นเลิศ ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราว ที่ตีรีวิวนำมาเล่าเกี่ยวกับ พระขุนแผน ของวัดบ้านกร่างจังหวัดสุพรรณบุรี ให้เพื่อนๆได้ฟัง สำหรับเรื่องเล่าของตีรีวิวในวันนี้ ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับตีรีวิวสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ